สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้น ต้นนี้นะครับซึ่งเป็นไม้แบล็กนะครับที่มีการเปิดสีด่างนะครับ วันนี้เรามาให้ชมกันต้นนี้นะครับดูใบเขานะครับ ลักษณะใบก็ มีลักษณะรูปทรงหอกนะครับโค้งมนปลายเรียวแหลมนะครับ ตรงสะโพกก็ มีลักษณะของ โค้งมนนะครับ ตรงคอใบนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ก้านสั้นนะครับ แต่ต้นเขาจะยืดเล็กน้อยนะครับก้านเนื่องจาก การที่เรา เลี้ยงเขาในร่มมากเกินไปนะครับทำให้ก้านเขายืดขึ้นมานะครับ ต้นนี้มี ทรงกอที่สวยงามนะครับ บนสลับกันได้ดีนะครับเป็นไม้สายพันธุ์ ไม้ แบล็กการูด้านะครับซึ่งมีลักษณะเป็นใบกว้าง แล้วก็ การเปิดด่างของเขานะครับมีทุกใบเลยนะครับเป็นไม้ที่ มีลักษณะ เปิดด่างแล้วก็ไล่สีไล่เฉดกัน ได้ครบนะครับทุกใบนะครับ พื้นใบ ของเขาจะมีสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ ใบด่างเขาจะมีสีชมพูนะครับ บางใบก็เปิดชัดเจนบางใบก็ กำลังเริ่มทยอยสีเข้านะครับเนื่องจาก แสงแดดในช่วงเช้าเขาอาจจะโดนร่มเงาของต้นไม้ บังนะครับทำให้เขาได้รับแดดในช่วงประมาณสัก10 โมงไปแล้วนะครับถึงเย็นนะครับ แดดอาจจะ ไม่ถึง 5 ชั่วโมงนะครับก็ทำให้ ลักษณะสีเขาอาจจะไม่ ได้เปิดชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็ต้อง พยายามที่จะให้เขาอยู่ในแดดที่ เพียงพอนะครับประมาณ 5-8 ชั่วโมงนะครับก็น่าจะ ทำให้สีเขาได้มีการพัฒนาได้ดีนะครับ การเปิดด่าง ของไม้โชคเก้าชั้น ก็ ปัจจัยสำคัญนะครับหลักๆก็จะมีอุณหภูมินะครับอุณหภูมิก็คือเกี่ยวกับแสงแดดนะครับ อุณหภูมิแล้วก็ ลักษณะของ การได้รับแสงนะครับนะอุณหภูมิแล้วก็การได้รับแสงที่เพียงพอนะครับ อุณหภูมิเหมาะสมก็ แสงเพียงพอในการพัฒนาใบนะครับ ก็อย่างน้อยก็ต้อง 5 ถึง 8 ชั่วโมงนะครับ สีเขาน่าจะเปิดดีนะครับในสแลน 50-60% นะครับ ถ้าสแลนหนามากเกินไปก็ต้องเพิ่มการรับแสงมากขึ้นนะครับ ก็ ปัจจัยอุณหภูมิก็อาจจะอยู่ที่ภูมิประเทศแต่ละจุดนะครับ อาจจะแตกต่างกันไป แต่ละจังหวัดก็มีอุณหภูมิที่ ตาม ลักษณะของพื้น โลกนะครับ พื้นผิวโลกนะครับ ว่าอยู่ในส่วนของ บรรยากาศหรืออุณหภูมิประมาณไหนนะครับ ก็แต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันไป วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง โชคเก้าชั้นในการเปิดสีนะครับ ต้นนี้เขาก็มีความด่างนะครับ วันนี้ก็มาพบตอนช่วงค่ำๆหน่อยนะครับ แสงอาจจะไม่เพียงพอ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำต้นไม้แบล็ค สายพัฒนาต้นนี้นะครับ เป็น ไม้แบล็คการูด้า ใบเริ่มเปิดสีด่างนะครับ ในการ พัฒนาสายพันธุ์ โชคเก้าชั้นเรานะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปเก่าๆ แล้วก็ แนะนำทางช่องเรามานะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ